วันนี้เราอยู่ที่ร้านครัวคุณย่านะคะ ดูนะคะ บรรยากาศนะคะ ริมทางไปจังหวัดแพร่นะคะคน ก็มีกาแฟสดนะคะ ก็สั่งอาหารไปแล้วนะคะ ด้านหลังนะคะ เดินเข้ามาก็ จะมีแบบ ชมวิวนะคะ ทุ่งนาสวยๆนะคะ แต่ตอนนี้เขาก็ เกี่ยวข้าวไปแล้วเนาะ ก็จะเหลือแต่น้องวัวนะคะ เดินกินหญ้าอยู่หนึ่งตัวนะคะ บรรยากาศก็ร่มรื่นดีนะคะที่นี่นะคะ คือตอนนี้เราอยู่แพร่นะคะทุกคนเราก็มาทานอาหารร้านอาหารครัวคุณย่านะคะ ที่อยู่แบบ ริมทาง น่าจะเป็น สายหนึ่งศูนย์หนึ่งหรือเปล่า เดี๋ยวจะทิ้งไว้ให้นะคะว่าอยู่ตรงไหนเนาะรายละเอียดใต้คลิปนะคะ ไปอ่านกันเลยนะคะใครอยากจะรู้ วันนี้ไอวี่ก็สั่งอะไรคะข้าวเปล่า ข้าวผัดกุ้ง อืม ลาบนะคะ ลาบเหนือจ้า ลาบเหนือ ลาบเหนือ อันนี้ก็จะเป็น สั่งไปแล้วว่าลืมอะไรเนาะ นึกก่อน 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 ยำตะไคร้กุ้งสดนะคะทุกคน เฮ้ย อืม แซ่บหลายเด้อ เดี๋ยวชิมข้าวผัดก่อนนะ ข้าวผัด อืม รสชาติหอม อร่อย กลมกล่อมมาก เดี๋ยวมาชิมลาบเหนือกันหน่อยนะคะ ลาบหมูนะคะ ลาบเหนือ ออกเค็มไปนิดนึง คนทางเหนือนะคะ เขาก็ต้องกินแบบเค็มนิดหน่อยเพราะว่า ต้องจิ้มกับข้าวเหนียวเนาะ ก็คงจะแบบว่าพอดี แต่ว่าร้านนี้นะคะ เสียอย่างหนึ่งนะคะ ไม่มีข้าวเหนียวให้กินกับลาบนะคะทุกคน เออ ต้องกินข้าวสวยจัง โอเคนะคะ ถ้าใครนะมา หิวนะคะ หิวแบบระหว่างทางแบบไอวี่นะคะ ก็หิวนะคะ ก็มาแวะที่นี่นะคะ ร้าน ครัวคุณย่านะคะ มีอาหารตามสั่งนะคะ แล้วก็มีกาแฟสดด้วยนะคะทุกคน แต่วันนี้ไอวี่ก็จะไม่ได้กินกาแฟนะคะ เพราะว่าไอวี่มีนัดกับคุณหมอที่จะฉีดวัคซีนนะคะ แอสตราเซเนกานะคะ เย็นนี้นะคะ ก็เลยไม่ได้กินกาแฟเจ็ดคนสำหรับคลิปนี้นะคะ ฉันต้องขอตัวลาไปก่อนจ้า แล้วเจอกันใหม่ในวันถัดไป บ๊ายบาย ไปเลยจ้า